เห็นไลฟ์หรือคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้ตรงกับคุณมากๆเลยค่ะ ข้อความด่วนจากเขาคนนั้น ถึงคุณตอนนี้ ข้อความด่วนจากเขาคนนั้นถึงคุณตอนนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ทั้งเก่าและใหม่เลยที่กดติดตามให้ แล้วเพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ เป็นการด้อมเล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ ยิ้มรับพลังงานดีๆนะคะ พลังงานตรงกับคุณมากๆเลย คิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆนะ อย่าเครียดนะคะ เพราะว่าเราอะมีเรื่องเครียดผ่านอะไรมากันเยอะแหละในแต่ละวันเนาะ เรามาส่องกันดีกว่า หรือมาดูข้อความด่วนจากเขาคนนั้นถึงคุณตอนนี้กันดีกว่าว่าเป็นเช่นไร ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วยิ้มนะคะ ตั้งสติก่อน นับหนึ่งให้ถึงสิบแล้วก็มาดูแรนดอมนี้กันค่ะ มาเช็คกันนะคะ ข้อความด่วนจากเขาคนนั้น และเขาคนนั้นน่ะเป็นคนแบบไหนเนาะ มาดูกันค่ะ ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ในการแรนดอมให้กับทุกคนฟังนะ ชอบค่ะ ถนัดมือดีเนาะ รับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ ว้าว โอ้ เขาคนนี้จะติดนะพวกเธอ จะติดอ่ะ จะติดมันหมายความว่าไงอ่ะ โอ้โห จะติดคนตรงมากๆเลย ตราช่างนะคะ ไม่เอียงไม่งอเลย เป็นคนที่ตรงมากแล้วก็ใจร้อน มูทะลุเห็นไหมถือดาบเนี่ย พร้อมที่จะฟาดไปข้างหน้า แล้วปากแซ่บมากๆ เออ เป็นคนปากแซ่บเนาะ เป็นคนพูดตรงปากแซ่บตรงฉินงอไม่ได้อะ หักไม่ได้งอไม่ได้เลย มันเหมือนตัวเขาอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบพูดเล่นพูดล้อไม่ค่อยเก่งนะ คนคนนี้นะ อืม พูดเล่นพูดล้อไม่เก่งนะ ช่วงนี้นะ มีเรื่องให้คิดเยอะ เห็นไหมคะ บนหัวเนี่ยมีแต่เรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบเขาอยู่ในกึ่งกลางระหว่างความรู้สึกไหม ระหว่างตรงกลางหรือระหว่างความรู้สึกหรืออะไรก็ตามอะ ตอนเนี้ยเหมือนตัวเขาเองอะ ก็มีเรื่องให้ต้องคิด ต้องเคลียร์ ต้อง ออกไปอะ มีเรื่องวิตกกังวลดูแนวในตาเขาสิ มีเรื่องวิตกกังวล แต่ว่ามีความมุ่งมั่นนะ เออ ข้อความด่วนจากเขาคนนั้นถึงคุณเหมือนตัวเขาทำงานเยอะมากๆนะ คนคนนี้ทำงานเยอะมากนะคะ ทำงานเหมือนแบบ ถ้าเป็น ทหารตำรวจอัยการผู้พิพากษาทนายความได้หมดนะ คนคนนี้นะ ตรงฉินมากๆ และไม่ชอบแบบการที่ไม่ซื่อสัตย์เลย การซื่อสัตย์ เขาเป็นคนที่มีซื่อ เป็นคนที่มีซื่อสัตย์ เป็นความแบบ เขาเรียกว่าอะไร คนซื่อสัตย์อะ ไม่ทุจริต ไม่ ไม่ ไม่คดไม่งอเลยอะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ นะ ไม่คดไม่งอ ไม่ คือ คือ คือถ้าอยู่ในศีลในธรรมอะ มันก็ใช่แหละนะคะ แล้วก็ชอบ เป็นคนใจดี แต่จริงๆ อีกบุคลิกหนึ่งน่ะ เขาใจดีนะ คนนี้ถึงจะปากแซบนะ ต้องแซบค่ะ เพราะว่าเห็นตราช่างไหมล่ะ ถ้าไม่แซบแบบจะอยู่กับคนสิ่งที่เป็นธรรมชาติหรือสภาวะของเขาไม่ได้ เหมือนแบบในองค์กรเขาอะจะต้องเป็นคนแซ่บๆกันหมดละค่ะ ถึงจะทันคน แล้วก็นะคะเขาก็คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรอกนะช่วงเนี้ยเขาทำงานเยอะนะเขาทำงานเยอะกำลังใจนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาเลยกำลังใจคือสิ่งที่แบบโอ้โหเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจหรือเป็นสิ่งที่มันสามารถที่จะฮีลใจหรือเยียวยาเขาได้เลยเขาต้องการกำลังใจเขาไม่ต้องการคำพูดที่มันไม่ดีหรือคำพูดที่มันเป็นเหมือนแบบทำให้เขารู้สึกบั่นทอนตัวเองอะเขาต้องการกำลังใจจากคุณเขาต้องการแรง support กำลังใจ ทุกกำลังใจของเขาอะแบบหรือของคุณอะมันมีความหมายมากๆเขาไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับคุณนะคะแล้วเขาเนี่ยก็เนี่ยทำงานหนักมากๆธาตุไฟค่ะ เออธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟ นะคะแน่นอนค่ะธาตุไฟแล้วเป็นคนใจร้อนเป็นคนคิดและตัดสินใจเป็นคนที่ต้องอยู่แนวหน้าเป็นเหมือนนักรบอยู่แนวหน้าทำงานเป็นเหมือนแบบ เมษสิงห์ธนูเนาะ ทำงานอยู่แนวหน้าค่ะไม่ได้อยู่องค์กรหลังเลยนะคะแล้วเนี่ยถึงแม้เขาจะมีแบบไม้ไม้เท้าอันน้อยๆเขาก็ต้องนำไม้เท้าที่สองอันเนี่ยเห็นไหมแล้วอยู่บนหน้าผาที่มันมีอัตราหรือความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยู่ท่ามกลางที่มันแบบทะเลเห็นไหมกว้างไกลแล้วก็ข้างล่างก็ยังมีหินมีอะไรพร้อมที่จะเหมือนแบบตัวเขาพร้อมที่จะพังทลายลงไปได้ตลอดเวลาแต่ใช้สติอันแน่วแน่ของเขาเขาก็คุณเนี่ยอยู่แดนไกลจากคุณกันได้ค่ะและอยู่ใกล้กันหัวใจชิดติดกันแต่ดุตัวอยู่ไกลกันนะคะการทำงานของคุณน่ะอาจจะเป็นในรูปแบบในระบบองค์กรเดียวกันหรือนอกองค์กรกันก็ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นใจความของความรู้สึกหรือเป็นใจความของความรักค่ะนะคะมันผูกติดกันหรือมันมีกิมมิคของความรักค่ะที่มันตรงกันอะในหลายๆบริบทหรือหลายๆเวอร์ชัน นะคะของคุณและเขาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความรักนะคะระหว่างใจความความรู้สึกหรือใจความความสำคัญของคุณกับเขาอะความรักความหวังดีความเมตตาหลายๆอย่างที่มันผูกหรือมันทำให้กันและกันอะมันค่อยๆมันมันมันเหมือนเป็นการสร้างสร้างขึ้นมา สร้างด้วยใจของคุณทั้งสองคนนะคะทำงานเยอะคนนี้นะคะแล้วก็ Hello Pass บางครั้งก็เป็นคนสองบุคลิกสองอารมณ์และก็มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงมากๆคนนี้นะ แต่เขาจะไม่ยอมใครนอกจากยอมคุณ The High Priestess ก็คือคนนี้นะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์คุณมันสมองดีเขามันสมองดีเขาชอบคนเก่งค่ะคนฉลาดและกึ๋น เป็นคนที่คุณอ่ะเป็นคนที่กึ๋น <laughs> กึ๋นดีแล้วก็เป็นคนที่ทันเขาในทุกเรื่องปากแซบเหมือนกันนะคะคือเขาชอบคนที่ฉลาดแล้วก็คนเก่งคนทันอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบคนเนยๆนะเอื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยแบบอันนี้สักเท่าไหร่เขาจะชอบคนที่แบบมีลูกเล่นมีโมเมนต์ที่มันน่ารักน่ารักแล้วก็เข้าถึงง่ายเขาไม่ชอบความที่มันเป็นเหมือนแบบเหนื่อยอ่ะคนเหนื่อยๆเหนื่อยๆเขาก็ไม่ชอบเพราะมันเป็นอะไรที่เข้าถึงยากแล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยค่อนข้างมากจะเกินไปสำหรับเขาเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยง้อใครอ่ะฉะนั้นนะคะเออทันเขาทุกเรื่องอันนี้ไม่ต้องใช่ค่ะเราต้องทันเขานะหญิง นะคะเราต้องทันเขานะมันเหมือนแบบเขาพูดอะไรมาเราก็ต้องทำให้เขาฉลาดไงเนี่ยสติใบแรกน่ะน่ะสามสามไม้เท้าเห็นปะธาตุ ลมธาตุไฟเนี่ยผสมกันไปเลย แล้วก็มันเป็นอะไรที่คล้ายกัน ถ้าคนไม่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าจักรวาลสรรสร้างให้คุณทั้งสองคนมาเจอกัน ความดีสรรสร้างให้คุณทั้งสองคนมาเจอกันนะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากบอกถึงคุณคือตอนนี้เขาทำงานหนักนะเอออย่างงี่เง่ากับเขาบ่อยนะ ไม่ได้นะ จะมางี่เง่ากับเขาไม่ได้นะ อะไรแบบเนี้ย คุณต้องเหมือนแบบเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะคะ บางครั้งคุณจะพูดอะไรตรงๆกับเขาเกินไป เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะ แต่เขาก็ตรงมากกว่า เขาไม่อยากจะใช้ความตรงกับคุณ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาพูดอะไรออกไปคุณก็จะรับในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้ เขาเรียนรู้มากกว่า แล้วเขาให้ใจคุณมากกว่า คนคนนี้ปากแซบค่ะ ใจร้อนปากแซบ แล้วใช้วิธีการตัดสินด้วยการใช้มันสมองในการตัดสิน ใช้ปากกาใช้ข้อความในการตัดสินคน จะไม่ใช้คำพูดตัดสินใคร เพราะเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องเหมือนแบบเออใช้ความนิ่ง ถ้าเขาไม่ใช้ความนิ่งทุกอย่างมันก็จะพังทุกอย่างก็จะไม่สำเร็จนะคะ คนคนนี้นะคะเรียนรู้พฤติกรรมการเป็นอยู่อะไรหลายๆอย่าง รอบตัวเขาอะเป็นคนที่จะมีคนเก่งมากๆ แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมกับตัวเขามาก เขาก็เลยต้องใช้ความเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขาอะเป็นกรอบของเขาไว้นะคะ เล่ห์เหลี่ยมของเขา อาจจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมทางด้านความรู้สึกความคิดอะไรแบบนี้ค่ะ เขาต้องใช้แบบเนี้ย สิ่งแวดล้อมหรือที่ทำงานของเขามีแต่คนแบบฉลาดอ่ะ อืม แล้วก็ต้องใช้ความฉลาดต่อสู้กันอะไรแบบเนี้ย อืม มันเป็นแบบนี้นะคะ คือนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ นะคะ อืม นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ แล้วก็ คนคนนี้นะบอกได้เลยนะ เขาไม่ยอมใครนะ เขายอมคุณ ยอมคุณนี่เนี่ย คุณลองสังเกตดู ถ้าคุณพูดอะไรกับเขาเนี่ย เขาก็จะยอมคุณ แล้วเขาจะเหมือนแบบ เออ เหมือนแบบจะขี้เก๊กอะ ขี้ฟอร์มอะ แต่เขาก็ยอมใน ในเกือบทุกๆเรื่องนะคะ Ace of Wands ก็คือ ก็คือหมายความว่าคุณกับเขาทำงานเหมือนกันนะคะ ใจตรงกัน คิดตรงกันนะคะ แล้วก็มีหลายๆเรื่องนะคะ มีหลายๆเรื่อง หลายๆ หลายๆอย่าง หลายๆเวอร์ชัน หลายๆทีมงาน หลายๆทุกเรื่องทุกตอน หรือหลายๆสิ่งหลายๆอันน่ะ ที่มันต้องทำอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากกระบวนการของความรู้สึกของคุณทั้งสองคน ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณคือ ตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาทำงานเยอะ เขามีโปรเจกต์ เขามีอะไรอยากจะอวดให้คุณดูมากๆเลยนะคะ เออ เขาอยู่ระดับสูงใช่แล้วนะคะ ไพ่มันเป็นไพ่ระดับสูงค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงมากๆ แล้วก็บางทีเขาจะมีอีโก้บ้างอะไรบ้างก็ปล่อยเขาไปเถอะเนาะทุกคนเนาะ เขาจะบอกว่าเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณเนาะ เขาคิดถึงคุณมากเลย เขาอยากเจอคุณมาก เขาอยากกอดคุณสักครั้งหนึ่ง หรือเขาอยากจะเหมือนแบบเออพูดอะไรให้คุณฟังก็ได้ หรืออยากจะให้คุณเข้าใจในตัวเขาอะ เขารู้สึกเหนื่อยอะ เขารู้สึกเบื่อมากๆเลยกับงานที่เจอเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรหนักหนาในองค์กรเนี่ย ทำไมมันดูแบบว่า เอ่อ โดยดูดูเรนย่อม <laughs> ดูเรนย่อม แล้วหนูยิ้มตลอดใช่ต้องยิ้มค่ะ แล้วก็รับพลังงานออกไปเนาะ เออทำไมไม่รู้คนในองค์กรเนี่ยงี่เง่ามากๆเลย แล้วก็แบบไม่ไม่เข้าใจในตัวเขาเลย บางทีเขาอธิบายไปเนี่ยก็ยังเถียงเขาเลย โดยเฉพาะลูกน้องเขาบริวารเขาเนี่ยเขารู้สึกรำคาญ เขารู้สึกหงุดหงิด เขาก็เลยต้องแบบออกมาแล้วเขา คนที่เขานึกถึงอยากส่งสารถึงอะนะคะ แล้วก็เขาอยากเป็นคุณน่ะ เขารู้สึกหงุดหงิดมากเลย เออ งี่เง่าอะ ทำไมแต่ละคน คือเขาตัดสินแบบนี้นะ เขาเป็นคนเลวไง แล้วบางทีลูกน้องเนี่ยบางคนน่ะเข้ามาใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหม หรือผู้ร่วมงานเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ทันใจเขา เขาจะเป็นคนอย่างงี้ ขี้หงุดหงิดง่ายเนาะ แต่คนที่เขาแบบอยากคุยด้วย เขาจะอ่อนกับคุณนะ เขาจะคุยให้คุณฟัง เขามีเรื่องราว มี story อะไรหลายๆอย่างเงี้ย เขาก็จะคุยให้คุณฟัง เขาจะรู้ว่าคุณน่ะฟังเขา บางครั้งคุณก็ตัดขาเขาเหมือนกัน เหมือน <chuckles> สะกดอะไรนะ สกัดขาเขาเหมือนกันนะ บางคนคุณก็ทำให้เขา stun เหมือนกัน แต่การที่ทำให้คน stun นะ เขารู้ว่าคุณน่ะใจดีนะคะ คุณอยากให้เขาบันเทิง คุณอยากให้เขาแบบหลุดออกจากฟอร์มแบบ อุ๊ย อย่าว่าแต่ลูกน้องงี่เง่าเลย ตัวเองก็งี่เง่าเหมือนกันนะคะ เออ เนี่ยถ้าคุณพูดออกไปเนี่ย เขา เขาก็ไม่ว่าคุณหรอกนะคะ แต่คุณก็พูดไปหลายครั้งแล้วแหละ คือตัวเขางี่เง่าจริงๆ เวลาทำงานอะไรเงี้ย เขาจะต้องเป๊ะๆๆๆๆ แต่แล้วถ้าไม่ได้อย่างใจอะ เขาก็จะเป็นคนขี้วีนมากๆ คนคนนี้นะ มีความนิ่งค่ะ มีความนิ่งเพื่อสยบทุกอย่าง แต่ถ้าเรื่องงานอะมันไม่ได้เลย มัน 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 มันต้องเป๊ะมาก เขาเป็นคนชอบทำงานใช่แล้วค่ะ ทำงานมาก ทำงานจ๋าอะไรบางทีเนี่ยอยาก เอ่อ เอ่อ ในที่ทำงานนะคะ ชวนจะออกไปออกกีฬา หรือคุณแบบอยากไป ยังไงอะ ชวนไปทำอะไรกิจกรรมที่มันแบบดีๆอะ เขาไม่ไปหรอก ห่วงแต่งาน เหมือนคนบ้างานมากเกินไป ส่วนคุณก็บันเทิงไปดิ คุณไม่ได้สนใจ เอาอะไรก็ช่างอะ ถึงเวลาก็มาเจอกัน คือมันเป็นความรักที่คุณแบบ โอ๊ย ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะ เออ นะคะ อ่า คุณไม่ได้คาดหวังอะไร ใช่ เขาจะหยุดขำตลอด เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนบันเทิง คุณเป็นคนขี้แหย่ขี้เล่น อะไรอย่างงี้ เนี่ยข้อดีของคุณ ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณ คุณเป็นคนขี้แหย่ขี้เล่น แล้วคุณจะมีมุกตบมุกให้เขาแบบตบมุกแบบ แอบจิกกัดเขานิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้นะ ไม่ใช่เขาไม่รู้ แต่ว่าขอให้รู้ไว้ว่า เออ เฮ้ย เขาทำงานนะ เขาไม่ได้ไปไหนหรอก เขาไม่ได้เจอใครหรอก งานเต็มโต๊ะเลยจะไปเจอใครได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแบบทุกวินาทีเขาทำแต่งาน เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะสนใจใครหรืออยากเจอใคร มีคุณเพียงแค่คนเดียวเขาก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ จริงๆคุณก็สร้างสีสันนะ สร้างความบันเทิง สร้างสีสัน สร้างรอยยิ้มให้กับเขาได้หลายอย่าง มุมมองทางด้านเรื่องความรักของคุณน่ะมันเยอะมากกว่าที่เขาจะมานั่งแบบสังเกตหรือนั่งจับผิดคุณ คุณใจดีอะ ความใจดีของคุณน่ะมันทำให้ มันทำให้หลายๆอย่างอะมันตรงมากๆเลยเนาะ มันทำให้หลายๆอย่างมัน มันบวกกับความรู้สึกที่มันดีด้วยอะนะคะ แล้วก็ความบันเทิงคุณเห็นไหม สภาพแวดล้อมของคุณ พี่น้องคุณ หรือการทำงานของคุณอะมันดี เขา เขา เขาก็ยินดีนะที่คุณเป็นแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า คืออย่ามานั่งเครียดแบบ แบบเขาเลย เขาอะนั่งเครียด เป็นคนขี้เครียดมากเกินไป แล้วบางทีเครียดมันทำให้เขารู้สึกไม่ enjoy แล้วก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็น ทำงานหาเงินไปวันๆ งกเงินไปวันๆเนี่ย สุขภาพก็แย่จะแย่อยู่แล้ว บางทีคุณก็ดุ บางทีคุณก็ว่าเขาเหมือนกัน แต่เขาก็ มันก็ต้องทำอะ คุณเข้าใจไหมว่าเขารับผิดชอบอะมันก็ต้องทำ ถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำผลงานทุกๆอย่างมันก็ไม่มีใครทำได้เหมือนเขา เพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โฮเป๊ะตรง มันมันใช่สำหรับเขามากๆ แล้วคนที่จะมาทำต่อจากเขาอะมันก็ไม่ได้เก่งเหมือนเขาไง เจ้านายเขาก็แบบให้ความสำคัญกับเขามาก และส่วนตัวคุณนะข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณก็คือเฮ้ยให้กำลังใจเขานะขอบคุณมากๆนะ บางครั้งเขาก็รู้ว่าคุณงี่เง่าใส่เขาแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยเขาอะขอบคุณด้วยซ้ำที่คุณแบบ ก็ไม่คิดนะที่จะปล่อยมือจากเขาก็ไม่คิดที่จะเดินออกจากเขาคุณก็ยังอยู่กับเขานะคะถึงแม้เขาจะทำงานหนักแค่ไหนคุณก็ยังไม่ไปนะเพราะคุณเป็นคนผู้หญิงหรือผู้ชายที่อึดถึกทนนะคะ เออก็มันมีบ้างแหละค่ะที่ทะเลาะกันหรืออาจจะไม่ได้เข้าใจกันหรือปล่อยให้มันความสัมพันธ์ครั้งนี้มันนิ่งๆไปถึงเขาก็กลัวไหมมันก็กลัวแหละแต่ว่าเขาก็ต้องทำงานก่อนยิ่งคุณกับเขาอยู่แดนไกลจากกันเนี่ยโอ้โฮเป็นอะไรที่ต้องรักษาน้ำใจกันไว้นะคะนิ่งนานมันก็ไม่ดีถ้าเราไม่ได้อะไรมากเราก็ไปง้อเขาเหอะเนาะเราก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเรามีทิฐิอะไรมากเราก็หัวใจที่คุณมันก็อยู่ที่เขาอยู่แล้ว Nine of Swords ก็คือคุณก็อยู่ที่เขาอยู่แล้วพร้อมที่จะให้ใจเขาไปอยู่แล้วเขาเนี่ยไม่ต้องบอกเลยมันก็พร้อมที่จะมาหาคุณอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่คุณน่ะลดทิฐิกันแค่นั้นเองต่างคนน่ะต่างมีทิฐิต่อกันฉะนั้นมันก็ไม่มันก็เหนื่อยนะคนที่มีทิฐิต่อกันทางด้านเรื่องความรักอะมันเหนื่อยนะมันไม่ใช่เหนื่อยธรรมดานะเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบน่าเบื่อเลยอะมันเป็นความเหนื่อยที่แบบท้อนะ อะไรที่มันเป็นเหมือนท้ออะไรที่มันมันเหมือนรู้สึกว่าทั้งคุณกับเขาอะเอาชนะกันอย่างเงี้ยมันไม่มีความสุขหรอก จริงมันไม่มีความสุขมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งยอมส่วนเขาตอนนี้บอกเลยว่าเขาอะข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณเขาไม่ได้เอาชนะนะเขาแต่เขาทำงานเขาอยากให้คุณเข้าใจในตัวเขาแต่เขาเข้าใจในตัวคุณนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาปวดหัวอยู่ปวดหัวกับไอ้งานที่มันกองอยู่บนโต๊ะเนี่ยแล้วก็มีแต่คนโยนงานมาให้ตุ่มแล้วตัวเขาอะต้องเป็นคนแก้ไขแล้วส่วนงานเก่าเพิ่งแก้ไขแบบยังไม่หมดวันเลยงานใหม่มาอีกแล้วมันเหมือนแบบเขาอะกำลังโดนเอาเปรียบอยู่แล้วก็มันพอโดนเอาเปรียบปุ๊บด้วยการทำงานแล้วก็มีความขความยินยอจากผู้ร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออใจร้อนพอกันด้วยแล้วก็ปากแซ่บพอกันถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเถียงกันเกิดขึ้นเนี่ยบอกได้เลยจ้ะคุณทั้งคู่อะก็ไม่มีใครยอมใครหรอกแต่ตัวเขาอะบอกได้เลยนะว่าข้อความด่วนที่เขาเขาอยากจะยอมคุณนะแต่คุณบางทีคุณก็พูดแบบ ทำให้มันบั่นทอนใจเขาทำให้เขารู้สึก fail ทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยเสียหน้าทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่มีความสุขนะทำไมต้องพูดอย่างงี้ทำไมต้องเป็นอย่างงี้ทำไมคือมันมี question mark อะ question มันมี question น่ะมันมีคำถามอะเออคำถามตลอดว่าทำไมถึงเป็นอย่างงี้อยู่ตลอดคุยกันได้ สองสาม คำแล้วก็ทะเลาะกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อความด่วนที่เขาอยากส่งถึงคุณตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลยเนาะเขาถึงคุณจะเป็นคนที่งี่เง่าเอาแต่ใจหรือเขาจะงี่เง่ากับคุณหรือว่าอะไรอย่างงี้คุณก็เป็น The World ในสำหรับเขา The World นะคะคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาคุณเป็นทุกอย่างคุณเป็นรอยยิ้มของเขา Energy หรือพลังงานของคุณความขี้เล่นความสดใสความร่าเริงความที่คุณมีเสน่ห์อะมันเหมือนมันตราตรึงเขามากเสน่ห์ของคุณมันเย้ายวนมากหมายความว่าคุณน่ะจะมีเสน่ห์แพรวพราวในการพูดมีลูกล่อลูกชนมีคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออดีขึ้นนะคะให้เขารู้สึกว่าเย็นลงให้เขารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันหาซื้อกันไม่ได้นะเอาตรงๆเอาดีๆนะคะความเป็นตัวของตัวเองของคุณน่ะมันหาซื้อไม่ได้จริงๆความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยกิมมิกของของคุณเองอะคุณเป็นคนที่ร่าเริงสดใสไง ฉะนั้นการที่คุณเป็นตัวของตัวเองตรงนี้มันเป็นข้อดีของคุณมากๆ มันเป็นข้อได้เปรียบและมันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้เขาอะหยุดชะงักมองคุณ เพราะคุณก็ ไม่ได้มีพิษ มีภัยอะไรเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นคนพูดมากแค่นั้นเอง บางครั้งการพูดของคุณอะมันไม่ได้ มันก็มีผลกระทบต่อความรู้สึกเขา แต่เขาเลือกที่จะจะเขาโตแล้ว เขาจะมาเหมือนเวิร์นเวอร์หรืออะไรไม่ได้ แล้วคุณก็เป็นคนที่เขาพูดเรื่องเก่าๆย้ำคิดย้ำทำ <laughs> เอาง่ายๆเขารู้ใจคุณแล้วกัน เขารู้ใจคุณว่าคุณอะเป็นคนที่ชอบพูดย้ำคิดย้ำทำชอบพูดอะไรเดิมๆชอบพูดแบบอะไรที่มันเป็นเรื่องเดิมๆคุณก็จะขุดคุ้ยมาพูดเขาอะรู้สึกได้นะ ไม่ใช่เขารู้สึกไม่ได้แต่เขาเออก็ไม่เป็นไรเนาะให้มันผ่านไปมันไม่คือทั้งตัวคุณและตัวเขามันมีความต้องการที่มันค่อนข้างเยอะพอๆกันฉะนั้นความต้องการค่อนข้างเยอะพอๆกันระหว่างตัวคุณกับตัวเขามันค่อนข้างที่จะแซ่บเหมือนกันเออและก็เออถ้าคนที่มีแบบสิบแปดบวกเหมือนกันเรื่องบนเตียงเนี่ยก็แซ่บพอกันนะจ๊ะเขาก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกันกับคุณเนาะแต่ถ้าใครที่ยังเป็นแฟนกันก็ตอนนี้เออลดกันบ้างเถอะเนาะอย่าไปเอาชนะกันมากเลยเนี่ยข้อความด่วนจากเขาเออลดลดบ้างอะไรเงี้ย คือเอาจริงๆนะคนขี้เก๊กเอาแต่ใจหรือขี้ฟอร์มคนนี้นะกำลังจะหยุดนิ่งลงเขามองคุณนะด้วยรอยยิ้มด้วยใบหน้าแล้วเขาจะมีรอยยิ้มหรือเขาจะมองคุณอย่างกุ้มกิ่มอยู่ตลอดว่าเอ้ยเอาเอาเอาละเอาละวันนี้จะมีเรื่องเจ้าเล่ห์อะไรมากับเราอีกหรือเราแบบเขาพูดอะไรออกไปละหรือตัวคุณอะจะมีความเจ้าเล่ห์อะไรกับเขาอีกเขาคิดนะไม่ใช่ไม่คิดคนคนนี้คิดในที่นี้หมายความว่าตัวเขาก็คิดเลยแหละว่าเฮ้ยถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะต้องมานั่งทะเลาะกับคุณอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องปัจจัยที่มันที่ดีเลยนะมันจะต้องมีอะไรที่มันเป็นเหมือนกิมมิคของของเรื่องใจความของเรื่องอ่ะมันควรที่จะเหมือนแบบเดินหน้าต่อเอาก็ได้ยอมก็ได้วะอะไรประมาณเนี้ยยอมดีกว่าดีกว่าจะมานั่งทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยข้อความด่วนเนี่ยเขาจะส่งมาหาคุณข้อความด่วนจากหัวใจอ่ะเขาส่งมาหาคุณว่าเฮ้ยตัวเขาคิดถึงคุณนะมันไม่มีสักวินาทีที่เขาไม่คิดถึงคุณถึงคุณจะเจ้าเล่ห์กับเขาขนาดไหนถึงคุณจะเหมือนแบบมีคำพูดที่มันเหมือนตันบั่นทอนเขาขนาดไหน เขาก็ไม่ได้โกรธคุณนะ หนำซ้ำเขามองด้วยเป็นสิ่งที่ดีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าคุณน่ะเหมือนเป็นคุณน่ะตักเตือนสั่งสอนเขาแล้วบอกเขาในทุกๆเรื่องทุกๆด้านแล้วตัวเขาอะความเป็นอีโก้ของเขาอะเฮ้ยบางทีมันก็เยอะเกินไปนะคะแล้วก็เอาเรื่องที่ทำงานมาใส่ใจค่อนข้างเยอะฉะนั้นการที่เขาเอาเรื่องที่ใส่ที่ทำงานมาใส่ใจค่อนข้างเยอะมันก็จะเหนื่อยกับตัวเขาเองการที่เขาเหนื่อยอะมันไม่ได้หมายความมันไม่ดีนะมันก็ดีแต่ว่ามันเหนื่อยแบบเนี้ยมันไม่โอเค เหนื่อยแบบเนี้ยมันไม่โอเคเลยมันต้องพักบ้างมันต้องปล่อยวางบ้างมันต้องอยู่เฉยบ้างหรือมันต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาเองอะหลุดพ้นจากวิกฤตหรือปัญหาตรงนี้ไปฉะนั้นใจความความรู้สึกหรือความสำคัญที่มีอยู่หรืออะไรก็ตามที่มีอยู่บริบทของความรักหรือที่มีอยู่ตอนเนี้ยเขาสนใจคุณมากๆนะคะคุณทำยังไงเนาะให้เขาสนใจได้คุณทำยังไงให้ทำให้เขารู้สึกว่ามีคุณอยู่ตรงนั้นแสดงว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะคุณเก่งนะเอาแบบคุณสามารถชนะหัวใจคนที่มันแข็งกร้าวแบบนี้ได้คุณสามารถทำให้เขาแบบหยุดชะงักและสนใจคุณได้คุณมีลูกเล่นแพรวพราวความฉลาดของคุณสามารถดึงดูดเขาให้มองคุณหยุดกึกมองคุณหยุดมองคุณณตรงนี้ได้ฉะนั้นแน่นอนค่ะ นะคะ ฉะนั้นแน่นอนหัวใจของคุณกับเขาอะ ใช่ มันมีหัวใจที่มันตรงกัน แต่ว่าอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมไม่เท่ากัน <laughs> เออ เออ จริง คุณน่ะบางทีก็ขัดขาเขา อืม ฉันจะต้องเอาชนะเธอ ฉันจะต้องเอาชนะเธอ ฉันจะต้องขัดขาเธอ หมั่นไส้อะ มีไหม มีไหม มีหมั่นไส้ไหม บางทีคุณก็มีอารมณ์หมั่นไส้เหมือนกันนะแก บาง บางทีพวกเธอก็มีอารมณ์หมั่นไส้เขาเหมือนกันแบบ อืม ขี้เก๊กขี้ฟอร์มได้ ได้ ได้ เดี๋ยวจะโดน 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 นะ เออ แล้วก็เป็นคนอ่านเกมเขาออกตลอด <laughs> เออ เก่ง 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 เออ ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ เออ มันเป็นเหมือน เฮ้ย มันเป็นลูกเล่นเบาๆ เขารู้นะว่าเธออะจิกกัดเขาเบาๆ หรือพูดประชดประชันเขาเบาๆ เขาก็แอบยิ้ม <laughs> อะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้เขาจะเป็นคนแค่นี้แหละ แต่เธอรู้ไหมว่าเวลาเขาทำงานนะเขาจะจริงจังมาก คนคนนี้ โอ้ ต้องให้กำลังใจเขานะ บางครั้งเขา Tower เหมือนกันนะ ใน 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 ในบ้านเขาก็ Tower นะ มันเหมือนแบบเขามีปัญหาทางบ้านเหมือนกันนะ แต่เขาก็ไม่ใช่พูดหรือจะบอกกับคุณ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ Wheel of Fortune เนาะ <laughs> เออ ใช่ เขาบอกว่า มีแค่เธอก็ปวดหัวแล้ว ใช่ ก็เธอเป็นคนลูกเล่นเยอะไง เป็นลูกเล่นเยอะ เป็นคนน่ารัก มีกิมมิค บางครั้งน่ะ เราอะมีเสน่ห์ตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่หาซื้อไม่ได้นะ เป็นเสน่ห์ที่หาซื้อไม่ได้จริงๆ เขาคนคนนั้นน่ะเขามองคุณว่าเป็นเสน่ห์มาก แล้วก็เหมือนมีลูกเล่นแพรวๆอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาอะตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้น ตื่นตัว เหมือนแบบอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันดีนะ ทำไมเรารู้สึกดีจังวะ อยู่กับคนคนนี้ ทั้งๆที่คนคนนี้มันก็เหมือนแบบ เออ มันก็งี่เง่าเนาะ แต่เขายิ้มอะ มันแปลกมากๆ ส่วนที่ ส่วนที่ผ่านมาเขาอาจจะอยู่กับคนที่แบบ เอ้ย มีฟอร์มเยอะหรืออะไรเยอะอย่างเงี้ย เขาไม่ได้รู้สึกแบบ จะอยู่กับ จะอยู่แบบนั้นได้เลย แต่เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันยิ้มอะ มันมีออร่า มันมีแสงพลังงานของความรักเลยรู้สึกว่า เฮ้ย รู้สึกดีว่ะ อยู่กับ อยู่ อยู่อะไรแบบเนี้ย เออ เขาก็ถึงยอมไง แล้วก็อบอุ่นนะคะ คุณน่ะอบอุ่น คุณน่ะไม่ใช่เพียงแค่คุณจะเป็นคนงี่เง่าอย่างเดียวนะ คุณอบอุ่น คุณมีน้ำใจ คุณอบอุ่น คุณให้ความสำคัญ และคุณก็ให้ความรักกับเขา ข้อนี้เป็นข้อดีและข้อได้เปรียบของคุณ ถึงคุณจะงี่เง่านะ เขามองแบบนั้นนะ คุณก็เป็นคนงี่เง่าที่สนใจและใส่ใจเขา ดีกว่างี่เง่าที่ไม่สนใจเขา เอาแหละ ข้อความใจความความรู้สึกหรือความรักของคุณกับเขามันเกิดขึ้นแล้ว และความบันเทิงของความรักมันเกิดขึ้นแล้ว กระบวนการความรู้สึกนึกคิดหรืออะไรก็ตามที่มันอยู่ตรงเนี้ย ความรักที่เขาก่อตัวความรักที่เขาก่อกำเนิดระหว่างคุณกับเขาอะใจความความสำคัญอะคุณเข้าใจไหมว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณ ข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณก็คือเนี่ยใจเขาเร่งรีบมากที่จะมาหาคุณ อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับคุณอะในสมองเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย นะคะ พลังงานนี้มันตรงกับคุณกับเขา ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ข้อความด่วนจากเขาคนนั้นส่งถึงคุณในตอนนี้ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ